โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อุตตะกุตะกุตะโย มาแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วครับจะกุตะโย มาแล้วครับตัวที่สาม ตัวที่สาม หลุดพอดี โอ้โห หลุดพอดีครับ นี่ครับปลาอินทรีนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนนะครับวันนี้ มา เช็คหมายนะครับที่ คาตากุจินะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าก็ <laughs> ยังมีคนมาตกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ 7 โมงเช้าแล้วนะครับแต่ก็ยังแบบ มืดๆอยู่นะครับ เพราะว่าที่นี่ถ้าเข้าหน้าหนาวแล้วก็ จะสว่างช้าหน่อยนะครับประมาณ ถ้าเป็นช่วงเดือน ปลายเดือนธันวานี่ก็จะ ดวงอาทิตย์ขึ้นประมาณ 7 โมงเช้านะครับ แต่วันนี้สภาพอากาศดู ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะครับดูจาก นี่ครับฝนตก เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีหิมะตกลงมานะครับ สำหรับ ปลาที่เราจะมาตกวันนี้นะครับก็เป็น ปลาอินทรีนะครับ ปลาอินทรีจุด ตัวไม่ใหญ่ครับ ถ้าตัวใหญ่นี่ก็ต้องออกเรือนะครับ แต่นี่เป็น ในท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ที่จังหวัดโทยาม่านะ ปกติแล้ว ตรง เนี่ยนะครับ จะตรงที่เป็นแนวยาวตรงนี้นะครับก็คือ คนนี่จะเต็มเลยนะครับถ้าแบบว่า เวลาปลาเข้านะ แต่ ปีนี้น่าจะมาเร็วไปหน่อยครับ แต่ว่าก็ มาลองดู <laughs> ว่าจะมีตัวกันไหม เป็นการเช็คหมายไปในตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู กันว่าจะ มีปลาสักตัว ให้เรางัดหรือเปล่าวันนี้ เตรียมของแป๊บนึงครับ เดี๋ยวสว่างหน่อยเดี๋ยวผม ค่อยจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ กุดเตย กุดเตย มาแล้วครับ มาแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับ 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 โดนแล้ว ชา ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ยอดครับตัวแรก นึกว่าจะไม่มาแล้ว นี่ครับปลาอินทรี ไซส์กำลังจะโตนะประมาณ 40-45 เซน ประมาณ50 เซนนะครับ ตัวแรกครับ นี่ครับ นี่ครับ ยอด ภาพบรรยากาศนะครับเลวร้ายมากวันนี้ ที่ ประมาณ 2-3 องศานะครับหิมะตกปล่อยๆโดนตัวจนได้ครับ จากฝนกลายเป็นหิมะแล้วนะครับ เม็ดเล็กๆไปปล่อยแล้ว ยูกิดะ ยูกิฟุเตคิตะ มาลงแล้วนะครับ มา ก็มาดิครับ ตีน มาแล้วนะครับ ฮิซาชิบุริ อุตะกุตะกุตะโย มาแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วครับ โอเค ยอด ตัวที่สองมาแล้วครับ อ๋อเบรกหวานไป ตัวที่สองครับ อุ้ยช มาแล้วครับตัวที่สอง อุ้ยช โอ้ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ หลุดพอดี โอ้โห หลุดพอดีครับ นี่ครับปลาอินทรีนะครับ ยอดครับ น้ำกำลังจะขึ้นนะครับปลาก็เริ่มเข้ามาในท่าเรือนะครับ เนี่ยครับ ตัวที่สอง เดี๋ยวตัวนี้ ขีบเลยนะครับ ไม่ถ่ายรูป ตกขึ้นมาได้เราก็ต้อง เอาเลือดมันออกนะครับกรีดเลือดออก เพื่อที่จะ ไว้แบบจะทำซาซิมิเนี่ย โดนเรียบร้อยครับตัวที่สองครับ จะกุตายโย มาแล้วครับตัวที่สาม ตัวที่สามครับ ชโตอุเอです中坪さん5秒ぐらいมาแล้วครับ ตัวที่สาม ครับตัวที่3ครับ3ครับ เดี๋ยวตัวนี้ ถ่ายภาพนิ่งนิดนึงนะ จ้าจ้า สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์กด คอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวลาไปก่อน